สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ข่าวด่วนนะคะ ร้อนๆอยู่นะคะ จากครม.วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นะ เกิดขึ้นแล้วค่ะ ปฏิบัติการเขียนเสือให้วัวกลัว <laughs> หรืออาจจะเป็นการ เขียนให้บิ๊กข้าราชการคนไหนดูก็ได้นะคะ มีการแถลงนะคะวันนี้นะคะ เริ่มปฏิบัติการย้ายเข้ากรุ ยกที่ 1 แล้วค่ะ รักษาการนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ได้ เสนอในมติในครม.แล้วก็ขอมตินะแล้วก็สรุปออกมาเลยเด้ง2ข้าราชการระดับสูงนะที่มีสายสัมพันธ์กับ บุรีรัมย์มีการย้ายอยู่4ตำแหน่ง ย้ายเข้ากรุ2ตำแหน่ง ย้ายมาทดแทน2ตำแหน่งรายละเอียดดังนี้ค่ะ สั่งเด้งนายชัยวัฒน์จุนธิรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองไปเป็นผู้ตรวจราชการค่ะ อันที่2นี่ค่ะก็คือสั่งเด้งนายนฤชาโคสาศิวิไลนะคะอธิบดีส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการก็เข้ากรุนะคะไปทำงานในตำแหน่งผู้ตรวจราชการอยู่2คน2ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ย้ายมาแทนตำแหน่งที่ว่างที่ย้ายออกไปนะย้ายนายนิรัตน์พงศิษฐาวรราชการจังหวัดเชียงใหม่ มาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองคนใหม่ แล้วก็ย้ายร้อยตำรวจโทภพชนก ชลานุเคราะห์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะมาเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแทน2ตำแหน่งที่ย้ายไปค่ะ เรามารับฟัง ทำความรู้จักกับข้าราชการ2คนที่ย้ายออกไปหน่อยที่บิ๊กอ้วนภูมิธรรมเนี่ยเข้าไป ไม่ข้ามสัปดาห์นะคะ ก็ได้ไปให้นโยบายเด่นชัดถ้าใครติดตามหน่อยก็จะไปฟังได้สรุปสั้นๆก็คือว่า กระทรวงมหาดไทยยุคคุณภูมิธรรมนั่งอยู่เนี่ยจะไม่มีแล้วค่ะว่าเป็นสิงสีไหนคือมันจะมีสีที่จบจากธรรมศาสตร์สีที่จบมาจากจุฬาสีที่จบมาจากรามคำแหงก็จะมีสีของเขา ก็เลยให้นโยบายในทำนองว่าอย่าไปมองว่าเป็น นักปกครองที่จบมาจากสถาบันไหนนะคะเป็นสีเดียวกันก็คือคนมหาดไทยรับใช้ประชาชนและจะต้องตั้งใจทำงานเต็มที่จะไม่ปล่อยให้ใครใช้เกียร์ว่างหรือทำเกียร์ว่างหรือ บกพร่องในหน้าที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่เพราะคนไม่ทำงานก็จะให้ไม่ทำงาน เป็นการประกาศนโยบายไปวันแรกนะคะที่ไปรับตำแหน่งแล้วบอกว่าไม่ต้องติดตามไม่ต้องห้อยตามเป็นพรวนนะคะขอให้ไปทำงานรับใช้ประชาชนเป็นหลักไม่ต้องสนใจมาคอยต้อนรับมาคอยติดตามตัวเอง อันนี้เราก็คาดโทษไว้ด้วยค่ะว่าให้เวลาทุกคนตั้งใจทำงานในหน้าที่ให้ดี3 เดือนก็จะมีการประเมินนะคะถ้าหากว่าไม่มีศักยภาพพอที่จะทำงานเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยก็ควรที่จะถูกพิจารณาเพื่อเอาคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็มีศักยภาพพอมาทำงานในกระทรวงมหาดไทยอันนี้คือเป็นนโยบายหลักๆล้วนๆนะคะที่บิ๊กอ้วนภูมิธรรมให้กับข้าราชการระดับสูงในวันที่เริ่มไป ทำงานที่กระทรวงมหาดไทยแม้จากกับ อดีต2อธิบดีที่ถูกเด้งไปนะคะว่าเขามีประวัติยังไงบ้างเอาสั้นๆพอสังเขปนะคะคนแรกนี้นายชัยวัฒน์นะคะนายชัยวัฒน์จุนถิรพงษ์เนี่ย คนนี้จะเป็นข้าราชการที่ สายปกครองที่เติบโตในพื้นที่อีสานใต้นะจังหวัดต่างๆของอีสานของภาคอีสานตอนใต้นะคะ แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็จากนั้นต่อมานะคะก็ได้รับการแต่งตั้ง เป็นอธิบดีกรมการปกครองในเวลาต่อมากระทั่งถึงยุคของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชื่อภูมิธรรมเวชยชัยของอธิบดีกรมปกครองก็สิ้นสุดลงในวันที่8กรกฎาคมนะคะ ถูกสั่งเด้งเข้ามาปฏิเป็นผู้ตรวจราชการโอเคนะคะส่วนอีกท่านก็คือ นายนฤชาโคสาศิวิไลเนี่ย ค่ะเส้นทางราชการของนายนฤชาโคสาศิวิไลก็จะคล้ายๆกันชัยวัฒน์นะคะนั่นก็คือนายนฤชานี่ มีเส้นทางที่ เติบโตเชื่อมโยงกับฐานอำนาจที่คล้ายกันโดยเคยมีประวัติเป็นปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ จากปลัดบุรีรัมย์ก็มาเป็นรองผู้ว่าจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่าจังหวัดบึงกาฬนะคะ เมื่อเป็นผู้ว่าจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ถูกย้ายมาเติบโตมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งล่าสุดนี้นะคะให้เป็นตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะก็จวบจนถึงวันที่8กรกฎาคมนี้อ้วนภูมิธรรมเนี่ยเสนอไปพิจารณาในครม.นะคะครม.ก็เห็นชอบอธิบดีกรมการปกครองกับอธิบดี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะก็จึงมีการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผู้ว่าราชการเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรนะคะจากผู้ว่าราชการเชียงใหม่มาเป็นอธิบดีกรมการปกครอง ร้อยตำรวจโท ภพชนกนะคะชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการเพชรบุรีมาเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะก็ก่อนที่จะจบนะคะถ้าหากว่าบังเอิญพี่น้องราชการคนไหนที่ท่านก็เป็นข้าราชการนะคะเป็นข้าราชการบำนาญ เป็นการให้ข้อคิดค่ะการทำงานราชการด้วยการขยันอดทนมุ่งมั่นซื่อสัตย์สุจริตนั้นเป็นสิ่งดีการทำงานบนความขยันซื่อสัตย์สุจริตนั้น อย่าไปรับใช้ คำสั่งหรืออย่าไปรับใช้นักการเมืองสั่งให้เราทำอะไรก็ตามนะคะที่นอกเหนือจากอำนาจและหน้าที่ นะที่เกินกว่าอำนาจและหน้าที่นะคะเราทำอำนาจหน้าที่ของเราอิง ในวินัยข้าราชการแล้วก็ในกระทรวงทบวงกรมของเราให้ดีที่สุดค่ะ และให้ตระหนักเสมอนะคะว่าข้าราชการเนี่ยจริงๆไม่ใช่นายของประชาชนนะคะ ถ้าพูดภาษาสมัยพ่อขุนรามที่ฟังเข้าใจง่ายก็คือขี้ข้าของประชาชน คนรับใช้ประชาชนทำงานรับใช้ประชาชนนะคะอุดมการณ์ขยันหมั่นเพียรอย่าไปรับใช้นักการเมืองค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ